ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2547 กัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญคนทั้งประเทศ เพราะว่าแม่ได้ปาดคอลูกสาวตัวเอง เพื่อจะบูชาพระอินทร์ เรื่องราวของคดีนี้จะเป็นยังไงนั้นรอติดตามฟังกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ เรื่องราวของคดีที่สุดแสนจะพิสดารนี้เกิดจากความเชื่อที่ยิ่งกว่าเทพนิยาย และเกิดขึ้นจริงในโลกยุคปัจจุบัน ในสังคมไทยที่มีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเหตุเกิดที่บ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง หมู่ 11 ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี และสถานที่เกิดเหตุสยองขวัญนี้เองก็ได้กลายเป็นตำนานอันพิลึกพิลั่นอีกด้วย และในปัจจุบันนี้เองนะคะบ้านหลังนี้ก็ยังมีคนอาศัยอยู่อีก 4 คน ซึ่งมีความเกี่ยวพันฉันพี่น้องกับเจ้าของบ้านเดิม สภาพบ้านเรือนณบัดนี้นั้นก็แทบจะไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากเมื่อก่อนเลย ยกเว้นอย่างเดียวก็คือสภาพจิตใจของพวกเขา ที่อยากจะลืมเรื่องร้ายๆเหล่านี้ไปจากใจ แต่มันก็ยากเกินจะทน และพวกเขาทั้ง 4 นั้นก็จะไม่ขอพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตเลยแต่เรื่องพวกนี้มันก็ลืมกันไม่ได้ง่ายๆซะด้วยสิ เพราะทุกคนยังคงจำได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนนี้เลยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ผู้ใหญ่บ้านบุญสมภูลศิลป์ ที่บ้านเขาอยู่ถัดออกไปจากบ้านเกิดเหตุเนี่ยเพียง 500 เมตรเท่านั้นเอง และในก่อนเกิดเหตุเพียงไม่กี่วัน ผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับคำชักชวนในทำนองเพ้อฝันของเจ้าของบ้านหลังนี้อีกด้วย เรื่องมันมีอยู่ว่าในเวลาบ่ายของวันที่ 4 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2547 เจ้าหน้าที่ตำรวจในสถานีตำรวจภูธรดำเนินสะดวกนั้นได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมในบ้านหลังนี้ เจ้าหน้าที่จึงได้เดินทางมาเพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิของสว่างราชบุรีไปถึงที่เกิดเหตุเป็นชุดแรกและภายในบ้านเขาก็เห็นผู้หญิง 4 คนกำลังนั่งล้อมวงกันโดยมีร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ตรงกลาง และเมื่อผู้หญิงทั้ง 4 คนนั้นหันมาเห็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้ามาในบ้าน ก็เดินมาด่าและก็บอกว่ามารจะเข้ามาทำลายพิธีทรงวิญญาณ และทำให้พิธีกรรมนี้มันไม่สำเร็จ จากนั้นผู้หญิงทั้ง 4 คนนั้นจึงพากันหนีขึ้นไปที่ชั้นบนหรือชั้น 2 ของที่บ้าน และในตอนนั้นเอง เจ้าหน้าที่มูลนิธิจึงได้วิทยุแจ้งไปยังศูนย์วิทยุเพื่อขอกำลังเสริม เนื่องจากเห็นว่าผู้หญิงทั้ง 4 คนนั้นมีท่าทางที่แปลกๆ พิลึกผิดปกติ และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกำลังเสริมเดินทางมาถึง ก็ต้องพบกับภาพที่ชวนตกตะลึง และน่าสยดสยองอย่างยิ่ง เมื่อพวกเขาเห็นร่างและวิญญาณของเด็กหญิงประภัสสรเจียมเจริญ อายุ 12 ขวบนอนสิ้นลมหายใจอยู่กลางบ้าน ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปทั่ว และที่บริเวณลำคอของเด็กหญิงประภัสสรนั้นดูเหมือนว่าจะถูกของมีคมปาดจนหลอดลมขาด คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมง และนอกจากนี้ตรงกลางบ้านก็มีโต๊ะวางของอยู่คล้ายว่าคนในบ้านเนี่ยกำลังทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ และก็มีเส้นผมจำนวนหนึ่งแช่อยู่ในกระมังน้ำ ที่นอนก็ถูกนำไปเผาทิ้งที่ข้างบ้าน และมีดอิโต้เปื้อนเลือดนั้นก็ตกอยู่ใกล้ๆกับศพ บริเวณชั้นบนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน และมีเสียงสวดมนต์ด้วยภาษาบาลีเล็ดลอดออกมาจากประตูห้องนอนห้องหนึ่ง และด้วยความอยากรู้อยากเห็นบวกกับความงุนงงสงสัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงพยายามไปเคาะเรียกให้คนข้างในนั้นเปิดประตูออกมา แต่มันก็ไม่เป็นผล จนสุดท้ายทางเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจที่จะพังประตูเข้าไปพบกับผู้หญิงทั้ง4คน ที่กำลังสวดบริกรรมคาถาด้วยถ้อยคำที่ฟังแล้วมันไม่ได้สับเอาซะเลย และในทันทีที่ทั้ง4คนนั้นเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พากันด่าทอขับไล่ แล้วก็คว้ามีดไล่ฟันจนเกิดเหตุโกลาหลขึ้น และในเวลานั้นเองมันไม่ได้มีแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นที่เข้าไป ยังมีชาวบ้านระแวกใกล้เคียง หรือที่เราจะเรียกกันเป็นภาษาบ้านๆว่าไทยมุง หรือบรรดาเพื่อนบ้านก็เข้าไปด้วยเหมือนกัน และตอนนั้นเองทุกคนต่างหนีกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิง แตกฮือไปคนละทิศคนละทาง บางคนก็วิ่งเข้าไปที่สวนมะพร้าว บางคนก็ล้มลุกคลุกคลาน ตกน้ำตกท่าลงไปในคูร่องสวนก็มี เรียกได้ว่าไทยมุงนั้นก็ได้แผลกันพอหอมปากหอมคอเลยทีเดียวบางคนก็พยายามเรียกชื่อให้ทั้ง4คนนั้นคืนสติกลับมา แต่มันก็เหมือนเป็นการยั่วยุมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจใช้กำลังจู่โจมเพื่อล็อกตัวและแย่งอาวุธจนสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ในที่สุด และต่อมาก็ทราบว่าทั้ง4คนนั้นเป็นครอบครัวของเด็กนั่นเอง นั่นก็คือแม่ของเด็ก ยายของเด็กและน้าสาวอีก2คนและต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการสอบสวนผู้ต้องหา โดยนางกาญจนาแม่ของเด็กนั้นก็ให้การวกไปวนมา คล้ายกับคนที่มีอาการเสียสติว่าก่อนเกิดเหตุนั้นได้สั่งให้นางอนงน้องสาวตนเองหรือน้าของเด็กไปตัดต้นมะพร้าวในสวนข้างบ้านออกให้หมด และหลังจากนั้นก็ให้ฆ่าเด็กหญิงประภัสสรหรือลูกสาวของตนทิ้งซะ เพื่อจะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ไปอยู่กับพระอินทร์ และนี่ก็เป็นคำสั่งของพระอินทร์ที่ได้ลงมาสั่งการ และมันไม่สามารถจะขัดขืนได้ เพราะตนมีความเชื่อว่าลูกสาวนั้นได้นำความชั่วร้ายติดมาจึงจำเป็นต้องฆ่าทิ้ง มันจะทำให้โลกเราสว่างไสวมากขึ้น และเป็นการปลดปล่อยชีวิตที่ถูกกดขี่มา3ภพ3ชาติ ถ้าฆ่าแล้ว เลือดชั่วก็จะได้เป็นอิสระ และหลังจากนั้นนางอนงน้องสาวของตนก็ได้ลงมือฆ่าเด็กหญิงประภัสสรในทันที โดยใช้มีดอิโต้ปาดคอให้ตายคาที่ แล้วก็ตัดเส้นผมของเด็กหญิงประภัสสรไปแช่น้ำ นำเสื้อผ้าและที่นอนไปเผาทิ้ง เพื่อที่จะได้ทำพิธีการส่งวิญญาณ และระหว่างสอบปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำหลักฐานที่เป็นม้วนเทป ซึ่งนางกาญจนาแม่ของเด็กนั้นก็อัดไว้ช่วงลงมือสังหารลูกสาวตนเอง โดยข้อความในเทปตอนหนึ่ง นางกาญจนาก็ได้พูดกับลูกสาวว่า เสียสละชีวิตให้แม่เถอะลูก จากนั้นก็มีเสียงเด็กหญิงประภัสสรพูดเหมือนร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสารว่า ทำหนูทำไม อย่าทำหนูเลย ก่อนเสียงจะเงียบไป และก็เป็นประโยคสุดท้ายที่ถูกอัดในเทป เชื่อว่าพอเด็กหญิงประภัสสรพูดจบ ก็ถูกเชือดคอและหลอดลมขาดเสียชีวิตคาที่ไปในทันทีและต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบถามชาวบ้านละแวกใกล้เคียง จึงได้ทราบว่าหญิงทั้ง4พี่น้องคนนี้ มีอาชีพทำสวนผลไม้และมีฐานะปานกลาง แถมมีความเชื่อเรื่องการบูชาพระอินทร์มาเป็นเวลานานมากแล้ว เคยชวนชาวบ้านละแวกใกล้เคียงให้มาร่วมทำพิธีกรรมต่างๆนานาหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน ซึ่งตัวนางกาญจนาผู้เป็นแม่เองเนี่ย ก็จะมีการเข้าทรงเหมือนเป็นคนคลั่งลัทธิตลอดเวลา เวลาโกรธหรือไม่พอใจใครก็จะด่ากราดเข้าไปทั่วจนไม่มีใครอยากคบหาหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลย ส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านบุญสมก็เป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านที่เคยได้รับการชักชวนจากนางกาญจนาก่อนเกิดเหตุเพียง2วันเท่านั้นเอง เมื่อวันที่2ตุลาคมปีพุทธศักราช 2547 เวลาประมาณตี 3นางอนงผู้เป็นน้องสาวก็ได้เดินมาที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านบุญสม ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านตัวเองหรือบ้านที่เกิดเรื่องเนี่ยเพียง500เมตรเท่านั้น ในตอนแรกผู้ใหญ่บุญสมเข้าใจว่าคงเกิดเหตุร้ายแรงอะไรขึ้น จึงได้เดินตามนางอนงไปที่บ้าน และเมื่อผู้ใหญ่บุญสมนั้นได้เดินขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้าน ก็สังเกตเห็นโต๊ะหมู่บูชา นางอนงได้บอกให้ผู้ใหญ่บุญสมนั้นนั่งลงและหลับตาทำสมาธิซะ เพราะว่าตัวเขาเคยทำร้ายพระอินทร์มาในชาติปางก่อน ผู้ใหญ่บุญสมก็ได้แต่นั่งหลับตามั่งลืมตามั่ง แต่พอเห็นท่าไม่ดี ก็เลยขอตัวกลับบ้านซะดีกว่า เรื่องมันก็น่าจะจบตรงที่ผู้ใหญ่บุญสมนั้นขอตัวกลับบ้านไป แต่ทว่าในคืนต่อมาเวลาประมาณ4ทุ่ม นางอนงก็ยังกลับมาหาผู้ใหญ่บุญสมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่เริ่มรู้แล้วว่า มันต้องมีเรื่องไม่ชอบมาพากล หรือเรื่องผิดปกติอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นแน่ๆ ผู้ใหญ่บุญสมจึงได้ปฏิเสธที่จะเดินทางไปบ้านหลังนั้นอีกครั้ง จนกระทั่งในคืนวันที่ 4 ตุลาคม เวลาประมาณตี 2 ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงก็ได้ยินเสียงเด็กหญิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จากนั้นเสียงมันก็ได้เงียบหายไป แต่ชาวบ้านก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะสภาพสังคมที่นั่นเป็นสังคมชนบทที่มันแสนจะสงบสุข จึงไม่มีใครคาดคิดว่า มันจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นได้ และเมื่อมีการสอบถามไปจนถึงครูประจำชั้นของเด็กหญิงประภัสสรครูประจำชั้นก็แจ้งว่าก่อนหน้านี้เด็กหญิงประภัสสรนั้นมักจะหลับในเวลาเรียนเสมอ และเมื่อคุณครูสอบถามหาความจริงจากเด็กหญิงประภัสสรก็ได้ความว่าในตอนกลางคืนเธอจะโดนที่บ้านบังคับให้นั่งสมาธิจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย และในวันที่ 31 กันยายน ปีพุทธศักราช 2547 นางอนงน้าสาวของเด็กหญิงประภัสสรนั้นก็เดินทางมารับก่อนเวลาเลิกเรียนด้วย โดยบอกคุณครูว่าน้องจำเป็นต้องกลับบ้านเพื่อไปทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง และในวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2547 ก็ได้มีญาติๆจากทางกรุงเทพเดินทางมาที่บ้านหลังนี้เพื่อจะร่วมพิธีสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็นั่งจับมือต่อๆกัน เพื่อร่วมภาวนาให้คนเป็นแม่ของเด็กนั้นได้หลุดพ้นจากความชั่วร้าย และเมื่อเสร็จพิธีญาติๆก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร และเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพื่อนบ้านละแวกนั้นต่างก็หวาดระแวงครอบครัวนี้ เด็กๆหลายคนก็ถูกห้ามไม่ให้เข้าใกล้บ้านหลังนี้ถึงแม้ว่าก่อนจะเกิดเรื่องพวกเขาเคยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมาก็ตาม และยังมีผู้เห็นเหตุการณ์อีกหลายคนที่มีความเชื่อว่าเรื่องเศร้าสลดเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความกดดันในอดีตของผู้เป็นแม่ เพราะบาดแผลในอดีตของนางกาญจนาแม่ของเด็กนั้น ก็คือการที่ถูกคนร้ายข่มขืน แล้วต่อมาเธอก็ท้องแล้วก็ให้กำเนิดเด็กหญิงประภัสสรออกมา โดยมีนางอนงผู้เป็นน้าเนี่ยก็คอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี แต่แล้วชาวบ้านก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวที่เคยสุขสงบสงบสุขนี้ได้ เพราะอยู่ดีๆ ทุกคนในบ้านนั้นก็หันเข้ามาพึ่งพิธีกรรมประหลาดจนไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปสุงสิงด้วยเหมือนแต่ก่อนเลยและต่อมาผลการตรวจสภาพจิตของหญิงผู้ลงมือก่อเหตุทั้ง4คนก็พบว่าทั้งหมดนั้นมีอาการป่วยทางประสาทและเชื่อว่าพวกตนเป็นร่างทรงของพระอินทร์พระอาทิตย์และพระจันทร์ และในปัจจุบันนี้เองสี่พี่น้องก็ยังคงรับการรักษาอาการทางประสาทอยู่ที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์เดิมทีชื่อโรงพยาบาลนิติจิตวิทยาเป็นโรงพยาบาลรักษาคนเป็นโรคประสาทหรือมีอาการทางจิต และตั้งแต่หลังก่อเหตุนั้นทั้ง4คนไม่ได้ถูกตัดสินให้ลงโทษจำคุกเพราะว่ามีอาการป่วยนั่นเอง เรื่องราวนี้ก็จบลงที่ตรงนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันเรื่องนี้บ้าง ทำไม ครอบครัวที่เคยสงบสุขอยู่ดีๆถึงกลายเป็นโรคประสาทไปได้ทำไมต้องหันไปพึ่งพิธีกรรมประหลาดแล้วทำไมถึงมีความเชื่อว่าพวกตนนั้นเป็นร่างทรงมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะส่วนคลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวแบบไหนมาคอมเมนต์บอกเราได้เลยเราจะไปหามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่นอนค่ะและก่อนจะจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของบันทึกลึกลับของเรากันค่ะสำหรับคลิปนี้สั้นไปหน่อยแต่ขอลาตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ